สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปชม ดอกลูพิน ดอกลูพิน เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลก สวยงามมีหลายสี ช่วงนี้ก็กำลังบาน ในแถบยุโรปนะคะ ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกลูพินเป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก ชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก มีหลายสีนะคะ แต่ว่าวันนี้เพิ่งจะออกดอกสีชมพูกับสีม่วง สวยงามมากค่ะ ดอกลูพินเป็น ดอกไม้ที่ สามารถปลูกเป็นไม้ตัดดอก ขายสำหรับ จัดดอกไม้สด หรือว่าปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกลงกระถางหรือว่าปลูกลงดินในแปลงปลูก สำหรับเป็นการจัดสวน ลูปินเป็นไม้ในสกุลถั่ว ลักษณะดอกของเขาก็คล้ายๆดอกถั่วบ้านเรานะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ สวยงามมาก ดอกก็จะออกเป็นช่อตั้งสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆทยอยบานจาก โคนดอกจากข้างล่างไปหาข้างบน สวยงามอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ ในหนึ่งต้นก็จะมีได้หลายดอกนะคะ แต่ว่าเขาจะแตกดอก แทงช่อดอกออกมาจากปลายยอด นั่นก็คือถ้าต้นไหนที่แตกกิ่งก้านสาขาได้เยอะ เขาก็จะให้ดอกตามจำนวนกิ่ง ที่เขาแตกออกมานะคะ ความสมบูรณ์ของดอกก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้น สวยงามมากจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการตัดดอกไปปักแจกันหรือ ตัดดอก ส่งขายนะคะ ก็คือให้มีดอกที่ตูมอยู่ข้างบนด้วย เพราะว่ากว่าเขาจะบานหมด ดอกข้างล่างบานแล้วก็ร่วง ดอกข้างบนก็จะ ที่เป็นสีเขียวอยู่นะคะ ตูมๆอยู่ก็จะค่อยๆทยอยบาน เรื่อยๆ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการตัดดอกไปปักแจกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดอกลูพินเป็นดอกไม้ที่ไม่ได้มีกลิ่นนะคะ ความสวยงามของเขาก็จะชอบ อุณหภูมิสำหรับ เหมาะสมที่เขาจะ บาน สวยเนาะ อยู่ที่ 15-25 องศา ในแถบยุโรปก็จะปลูกกันกลางแจ้งเลยนะคะ เพราะช่วงเวลาที่อากาศ ช่วงฤดูร้อน ก็ไม่ได้ยาวนานเนาะ ก็จะมีผึ้งมาตอมน้ำหวานมาดูดกินน้ำหวานของเขานะคะ ทีนี้การขยายพันธุ์ของลูพิน ขยายพันธุ์ได้ทั้งวิธีการ เพาะเมล็ดแล้วก็ปักชำกิ่ง วิธีการปักชำกิ่งก็คือ ตัดกิ่งที่แตกออกมา ที่ยังไม่ได้แทงดอกนะคะ สามารถไปปักชำได้เลย แล้วก็ ถ้าอยากได้ กิ่งที่ ช่อดอกที่สมบูรณ์ สวยงาม ทุกกิ่ง แล้วก็ไม่ต้องการที่จะเก็บเมล็ด ก็ตัดช่อดอก ดอกแรกเข้าออกค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่ตัดช่อดอกแรกออก เขาก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงกิ่งอื่นๆดอกอื่นๆก็จะสวยงามสมบูรณ์ แต่ถ้าต้องการ เก็บเมล็ด เนี่ยให้ดูกิ่งที่ สำหรับที่จะไปปักชำใหม่ได้ก็คือเป็นกิ่งที่ยังไม่แทงช่อดอกออกมา จะเหมาะสมสำหรับนำไป ปักชำ หรือจะแยก ขุดต้นเขาแต่ว่าต้องให้ติดดิน ให้เป็นเง่าออกไปถ้าสมมติว่า ต้องการแยกไปปลูกที่ใหม่นะคะ ในขณะที่ต้นเขาเจริญเติบโตก็ ขุดให้ติดดิน เขาก็จะติดเจริญงอกงามแต่ถ้าใช้วิธีดึงหรือถอนก็จะไม่รอดนะคะเพื่อนๆค่ะ เหมือนต้นไม้ทั่วไปเนาะ สวยทุกสีนะคะ จะมีสีวันนี้ที่ออกดอกเพิ่งมีสีม่วงกับสีชมพูนะคะ อันนี้น้องสาวอยู่บ้านน้องสาวที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ส่งมาให้นะคะสวยงามสวยงามมากค่ะ พอดอกบานเขาแก่เขาก็จะติดฝัก แล้วก็ติดเมล็ด หลังจากนั้นก็เก็บเมล็ดไว้เพาะขยายพันธุ์ใน ปีถัดไป ทีนี้ในตามธรรมชาตินะคะ ดอกลูพินเป็นไม้ที่เกิด ขึ้นตามธรรมชาติได้ เมื่อเขาติดฝัก แล้วก็แห้ง เขาก็จะ ฝักก็จะ แตกแล้วก็ เมล็ดก็จะร่วงหล่นลงไปที่พื้นในธรรมชาตินะคะ เมื่อถึงฤดูกาลของเขาเขาก็จะ งอกต้นใหม่ออกมา แล้วก็ดอกก็จะสวยงามแบบที่เห็นค่ะ เห็นดอกไม้สวยๆงามๆก็สดชื่นนะคะ ก็ได้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะ พอได้พูดคุยกันทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ